คุณได้
แต่ดูจากวิดีโอน้องน่าจะเจ็บอยู่นะคะ
หวังว่าจะไม่เจ็บหนักมาก
อืม
แต่สิ่งที่ ผมคิดว่าประเทศไทยน่าจะสามารถทำได้ดีกว่านี้ก็คือคุณห้ามทำตามสัญชาตญาณตัวเองคุณห้ามทำตามสิ่งที่ข้างสนามอยากให้คุณทำนั่นก็คือเตะอย่างนี้มันชกกันเลยดีกว่ามันบวกกันเลยดีกว่า คือ จริงๆเนี่ยคำว่านักกีฬาอาชีพเนี่ยคุณเหนือกว่าคนทั่วไปหลายคนอาจจะบอกคุณแชมป์สิ่งที่คุณพูดมันเป็นสิ่งที่ยากคือสิ่งที่ควรจะทำจริงๆก็คืออิรักเหลือแค่10คนอยู่แล้วก่อนที่ช็อตนั้นจะเกิดขึ้นดังนั้นเมื่อช็อตนั้นเกิดขึ้นคุณเหลือเวลาอีก3นาทีเพื่อจะตีเสมอแล้วคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าหลังจากที่โดนเตะกรรมการรีบชูใบแดงเพราะกรรมการต้องการจะรีบดับไฟเพราะรู้ว่าอารมณ์มันจะเกิด
อืม
กรรมการถ้าเกิดดูในภาพเนี่ยเขาวิ่งเขารีบชักมาเลยว่าเฮ้ยผมใช้ใบแดงมาแล้วพวกคุณไม่ต้องบวกกัน
อืม
ซึ่ง ตรงนั้นน่ะ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ถ้าประเทศไทยต้องการจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย คือคุณจะต้องให้กรรมการทำหน้าที่ ของเขาและสติของคุณไม่ใช่ว่าจะไปบวกกับใครสติควรจะอยู่ที่ว่าเราเหลืออีก3นาทีและเรามีผู้เล่นมากกว่าเขา
จะเอาคืนยังไง
อีก 2คนเราจะตีเสมออย่างไรเพราะความเจ็บมีวันหายแต่สกอร์มันอยู่ชั่วนิรันดร์
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการจะตอกย้ำต้องการจะทำร้ายอิรักที่สุดไม่ใช่การไปชี้หน้าไม่ใช่การไปทำร้ายเขาเพราะถ้าคุณไปชกเขาพรุ่งนี้เขาก็หายแต่ถ้าเกิดคุณสามารถยิง2ลูกใน3นาทีสุดท้ายได้อะ
แต่เขาชนะ
มันจะเป็นแผลที่ลึกแล้วมันถูกบรรจุมันถูกจดไว้แล้วว่าไทยชนะ
อืม
ฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าการที่แฟนๆไปตะโกนร้องกรวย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 มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สวยงามที่สุดสิ่งที่คุณควรจะตะโกนก็คือเราเหลือเวลา3นาทีสุดท้ายเราจะให้กำลังใจไทยสุดพลังเพื่อยิงเสมอหรือทำอย่างที่แมนยูทำกับบาเยิร์นมิวนิกในปี 1999 คือยิง2ประตูเพื่อจะชนะได้
แต่เหมือนน้อง
ผมเสียดายแค่นี้
แต่เหมือนน้องก็เก็บอารมณ์ได้ดีนะน้องเจอ่ะ
คือผมจะบอกไงว่าถ้าเกิดเจชนาธิปไม่เดือดคุณจะไปเดือดทำไมตัวคนโดนเตะเองยังรู้เลย
อืม อืมน้องเก็บ
ว่าเขาก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาแล้วจะไปใส่คนนั้น
ใช่
ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าเราทำดีกว่านี้ได้และการโดนเตะ เป็นการให้เกียรติเป็นการบูชาเป็นการชื่นชมที่สุดที่ใครคนหนึ่งจะทำได้นี่ครับพี่น้องฮะคือผมจะพูด อย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย เขาจะโดนเหมือนเจชนาธิปเขาจะโดนกวนทีมตลอดแต่เขาจะโดนแค่ไหนสมมุติเขาโดนฟาวล์และทีมได้จุดโทษเนี่ยสิ่งที่เขาโฟกัสไม่ใช่จะไปด่าว่าคนนั้นควรโดนใบแดงอะไรบ้างเขาจะหายใจเข้าออกช้าๆเพื่อลดความเครียดและเพิ่มสติปัญญาในการสังหารจุดโทษที่สำคัญสิ่งที่ทีมควรจะทำก็คือให้พี่โดมีสมาธิแล้วก็มีใครสักคนหนึ่งไปยืนอยู่ใกล้ตรงจุดโทษอ่ะเพื่อกันให้คนที่เสียจุดโทษ กันไม่ให้เขา